โดโดตอนแรกพี่นึกว่ามันจะติดสิบหกคน ปรากฏว่าไม่ติด งงเลย
สี่สิบหกคนใช่ไหม
อืมตอนแรกนึกว่าจะติด
ฉันก็คิด
ทำไมไม่ติดรู้ปะ
ไม่รู้อะ
มีใครที่คิดว่าไม่ติดแล้วแล้วติดมั้ง
อยู่หลายคนอะ
จริงอะผู้หญิงอะแพ้ฮะแพ้น่ารัก ในบ้านน่ารักไหมแพ้อะ
นะ
ในบ้านน่ารักไหม
ก็น่ารักน่ารักกันทุกคนนั่นแหละ มันก็
พลอยลินอะพลอยลินอะ
วาลีมันติงตองอะมันยาอ่อนเลยนะ
น่ารักดีนะ
เออเห็นนะน่ารัก
สวยเลย
แต่มันจะแบบชอบคุยภาษาลาวใส่อะเฮ้ยยังไงเออ
ใช่เหรอ คุยได้เหรอ
ตอนอยู่ใช่ตอนอยู่บนรถทัวร์อะไรเงี้ยอ่ะแล้วก็เป็นแบบแบบแบบ จะพูดภาษาลาวทุกครั้งตอนอยู่บนรถอะตอนกลับจากคอนเสิร์ตหรือว่าอะไรเงี้ย
เขาเคยกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กไก่โดนไหมเหรอฮะ
ใช่
ตอนอยู่ในบ้านมั้ยหรือว่าข้างนอก
หลังๆตอนแรกตอนแรกๆคือเขาดูกันไม่ออกไง หลังๆก็เหมือนแบบเออหลังๆอะ
ตอนในบ้านนะ ตอนออกมาข้างนอกตอนแรกพี่คุยกับพลอยใสเว้ย
พี่พลอยใส่อะนะ
เออ
พลอยใส
อยู่อยู่ข้างนอก ไอ้พลอยใสว่าพลอยลิน
อ๋อเออแต่ก็เอ๊ะพลอยใส่อะไร
โอ้ยพลอยใสน่ารักเกิน ปล่อยเขาไปทางที่ดี
แต่คือไอ้พลอย
รังสีหลุดหมด
นะ
อะไรนะ
แต่ไอ้พลอยลินมันก็แบบเหมือนแบบมีแฟนใช่ไหมแล้วก็ตอนคุยกับพี่โด้อย่างเงี้ยแบบคือแบบตอนนั้นคือเหมือนแบบจะเป็นแฟนกันแล้วอะ
เออ ไอโดก็มีแฟนตอนนั้นอะ
เออ แต่คือเหมือนแบบเออต่างคนก็ต่างแบบอันนี้ไง แล้วก็เหมือนแบบว่า ห่างอะไรอย่างเงี้ยมั้งมันก็กลับไปคบกับแฟนเก่า
เด็กน้อยอยู่ เดี๋ยวจันปวดขี้แล้ว
จะได้อันนี้เองเดี๋ยวจะอันนี้เองแต่จะดูว่าซ่อมมันสะอาดไหมด้วย
หมดละ เดี๋ยวมาเออเออกัน ไม่ไหวแล้ว
ล้างเสร็จแล้วจัน
คนอะไวกิ้ง ดังเฮือนอะ
มีหลายคนอะ แล้วคงเห็นอะไรสักอย่าง
ถึงความเป็นแม่เกลือ
ถึงจังหวะ
นี่คือเวรกรรมเลยนะ จริงนะ
เขาใช้ว่าเวรกรรม บุญวาสนาดีกว่า
เอาที่ต่างพูดอะ เพราะนั้นผมไปเปิดหมวกผมไม่ได้มาก็ไม่ไม่ได้มา
โอ้ยหลายหลายอย่างที่เราทำเอาไว้ แล้วก็ทำเอาไว้แล้ว
เป็นความมึนที่ที่มามากกว่านั้นจำได้ ถ้ามาแล้วกันเงี้ย
โอ้เอ็ม
เอ็มน่าจะสวยกว่าตอนมัธยมนะ
อือ
แค่เอล อืม
เรียบร้อย เป็น วิมานอยู่
มันไม่เคยฟังเลย
ในหัวเลยเหรอ ไม่เคยฟังหรอ
เคยฟังแต่ท่อนฮุก
ก็เป็นเก็บ
เป็นวิมานอยู่บนดิน
ฟ้าไว้ฝากใจ
โอ้ยเพราะจะตาย
กับแสงดวงดาว
เติดเติด
ที่เราว่ากายวับวาวาว
ตับ ตัด ตัดตัดตัด
อยู่บนฟากฟ้า
เพราะออก
พี่แม็กร้องเป็นด้วยเหรอ
อาทิตย์นี้เพลงเพราะทุกคนเลยอะ
ก็เหมือนเป็นเพลงประกอบละคร
หืม
เหมือนเคยดูตอนเด็กน้อยอะเพลงประกอบละคร
เหมือนเหมือนวีที่แล้วมัน
รักเอาไว้
อืม
ฝากใจกับฉัน
เพลงดีทุกเพลง
ไหนเนี่ย ฝากรักเอาไว
ฝากรักเอาไว้
้
ฝากไป
ฝากไปในแสงดวงดาวที่
ในแสง ดาว
ทุกคนร้องได้เวนเอ็ม
ส่องประกายวับวาววาว อยู่บนฟากฟ้า ให้แสงสุขใส ได้เป็นเสมือนดวงตา คอยส่องมองเธอด้วยแววตา แห่งความภักดี เก็บฟ้ามาสาน
โอ้ยฟังแล้วชอบ ถักทอด้วยรัก
ถักทอด้วยรักละมุน
ละมุน
คอยห่มให้เธอได้อุ่น
มันเป็นเพลงแบบ
ก่อนนอนคืนนี
ให้แม่หรือเปล่าใช่ป่ะ
ไม่
้
ไม่เป็นเพลงรัก
ให้
คนรักเหรอ
รักเพลงรัก
เสียงใบไม้ ขับกล่อมเป็นเสียงดนตร
ให้ใครก็ได้ไม่มี
มันเป็นห่ม
ี
ความหมาย
ทออะไรอุ่นๆเลยมันดูแบบ
ดี
มันแบบ
ด
เปรียบเปีย
ให้เธอเติมไป
เพลงสมัยแต่ก่อนชอบเปรียบเปรย
เป็น วิมานอยู่บนดิน
มันอยู่บนดิน
ให้เธอได้พักพิง และนอนหลับไหล เก็บ
ร้องได้ทุกคนเลยเอ็มจริง
ดาว
แม่อย่าพูดแม่
ลอยมาลอย
สรุปเราล้างเองดีกว่า
อยากลงค้างกลางใจ ของปูน
นึกว่าของจัน น่ารัก
ยุ่งเขา
ร้องให้ใครอะเสียใจได้เสียใจอะ
ร้องให้แม่
บ้า
เขาบอกให้ร้องให้แม่ฟัง
ไม่ใช่ดิตีความเพลงดิ
หืม ร้องให้คนรักนะ คนรักที่อาจจะ
มันไม่อยากไม่อยากเศร้าอ่ะ
ฮะ
ไม่อยากร้องออกมาเศร้าฮะ
ถ้าร้องถ้าร้องให้แม่ร้องไห้เว้ยไม่ได้ต้องเปลี่ยนเอ็มร้องให้แม่ไม่ได้ร้องไห้
ไม่เพลงนี้มันร้องให้แม่ไม่ได้อยู่แล้วพี่เสียใจได้ยินไหมเออ
ใช่ของจันอะไม่ได้อยู่แล้ว
แต่คือแบบเขาบอกก็วันแม่ร้องให้แม่แต่ก็เลยเขียนคำว่าร้องให้แม่เป็นในหัวข้อจันด้วยเพราะว่าคือเขาก็บอกใช่ไหมล่ะว่าวันแม่ก็อยากให้แบบอันนี้แล้วแม่ก็เลือกให้ไงคือเพลงนี้แม่ชอบด้วยเขาชอบร้องให้แม่ฟัง
ของเอ็มอะพอได้ อืม เพราะว่ารักจนจนนั้นเป็นหนึ่งแต่ถ้าร้องให้แม่ไม่ไหวนะ
ตอนแบบ เออ โอ้ยตาย
แต่มันเสียใจ เหมือนแม่มาทำอะไรเราร้ายแรง
ใช่ แม่เขาก็ชอบฟังไงอยู่บนรถอะไรเงี้ยขี่รถไปพี่โลกแม่จะง่วงร้องเพลงให้แม่ฟังหน่อยแต่ก็ชูดชูดชู ชูดชู แม่ชอบแม่ชอบของพี่ใหม่แล้วไงแพ้ใจอะไรอย่างเงี้ยเก็บใจ
ยกก้นขึ้น ยกก้นยกก้นขึ้น
รักเอาไว้
ไว้ในลิ้นชักคงไม่เจอแล้วรักแท้
ฝากไปในแสงดวงดาว ประกายวับวาววาว อยู่บนฟากฟ้า ให้แสงรักใส เป็นเสมือนดวงตา
มีปัญหาการจำเนื้อเพลง
ยังจำไม่ได้
ไม่รู้ไม่รู้ก็จำไม่ได้เลยสักท่อน
น่ารักมาก
เรื่องนี้เราจะไม่ยุ่ง
น่ารักก็บอกให้รู้ว่าน่ารักดี
ชูดูชูดูชู
เธอไปดิเอาเอาเอาออกไป
ชูดูชู
จะได้นั่งดีๆ
ชูดูชูดูชู โอ้
ยังร้องไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวติดเดี๋ยวติด เพราะว่ารักจึงเปรียบเธอนั้นเป็นชีวิต เพราะว่ารักจึงเปรียบเธอนั้นดังดวงใจ
อิ่ม และนอนหลับไหล
เพราะว่ารัก
ดาวเก็บเดือนและร้อยมาลัย เก็บหยาดน้ำค้างกลางไพร มาคล้องใจเราไว้ รวมกัน
อย่าเพิ่งร้องเขาบอกว่าอย่าเพิ่งร้องฟังก่อน
เมื่อคืนฟังแล้ว
ก็ฟังอีก
โอเคโอเคโดนดุอีกละ
โอ้ฟังอีกฟังไปเรื่อยๆ จันจำเนื้อแล้วเนี่ยจันจำเนื้อได้แล้วจัน
ยังไม่ร้องใช่ไหม
ยังยังยังไม่ร้องคือจันร้องได้แล้วไงเพลงเนี้ย
คือแกจำเนื้อได้อยู่แล้วไง
จำเนื้อได้อยู่แล้วร้องได้อยู่แล้วก็คือถ้าจันร้องวันเนี้ยมันจะติด เราเคยร้องยังไงเราก็จะร้องอย่างนั้นนะถ้าครูสอนจันแบบเป็นคนแบบ แก้อะแก้มันยากอะเพราะความเคยชินของเรา มันจะเป็นอีกแบบหนึ่งกับการที่ครูแก้จันก็เลยยังไม่อยากร้อง เพราะว่าถ้าจันฟังแล้วถ้าจันร้องตามปุ๊บคือจันจะจำแบบที่จันร้องแล้วมันก็จะแบบ จะจะเปลี่ยนตามที่ครูพูดคือเปลี่ยนยากอ่ะอืม
ไม่ได้ อ่ะ
ก็เลยยังไม่อยากร้องแต่คือจับจังหวะจำแบบเพลงนี้ฟังเป็นล้านรอบแล้วอะเหมือนที่พี่ฟัง TikTok อะ อย่างนั้นเลย ฟังแต่เด็กไงรู้จักแรกๆตั้งแต่ร้องเพลงได้แล้วยิ่งแพ้ใจแล้วโอ้โห แม่ร้องตั้งแต่กอดเลยแบบเกิดเลยมั้ง <laughs> ลูกแม่
แม่ชอบร้องเพลงปะ
แม่ชอบร้องเพลงแต่แม่ร้องเพลงแบบไม่ไม่ใช่คนแบบเสียงแบบ